ลั่นโอ้ยสะบัดหัวแขกดำแล้วมั้งสะบัดหัวด้วย
โอ้ยโอ้ย มึงเอาคันมือกันไอช่อนไอจอย
จับปลาด้วย อ๋อปลาเก๋าเหรอ
เขาส้มใหญ่
เย็นว้า
เย็ดโด
ว เย็นโด สุดยอด เฮ้ยเฮ้ยกีรติเปิดกล้องเอาเลยเหรอครับวันนี้สวัสดีครับวันนี้เรามาจิกกันครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวอะไรบ้างสมาชิกในกลุ่มก็มีแต่มือพระการทั้งนั้นแหละครับวันนี้
เอา เฮ้ยติดซากเหรอติดกองเหรอ
ซาก กอง
แหละ
เอาแล้ว
เพื่อ
ไม่ขาดด้วย มันมือของโจรมีนี่ไงมี3ทาง
อ๋อเออนั่นแหละเอาติดดินไปเลยติดดินไปเลยช้อนแล้วช้อนแล้ว
หลุด ไปโดนแล้ว <laughs> ถูกคันบอกเลยว่าถูกคัน <laughs> โอ้โหบอกเลยว่าถูกคัน โอ้ยเฝ้ารอมานานจังหวะนี้ ตึงไหมไป
ตึงมากเลย
ตึงมากเลยตรงงานเลยนี่
ปลาขอน้อยอย่างเงี้ย
ตึงตรงงาน เอาละครับตัวแรก สายไปเราเหินยังเหินยัง
เหินแล้วเหินแล้ว เหินแล้ว
เหินแล้วใช่ไหม
ตอนแท้100%
ช่อนครับผม มันตรงงานมันตรงงานบอกเลย <laughs> ตัวนี้
พี่เบสเอาขึ้นก่อนพี่
เดี๋ยวบวก10เป็น10ตัวนี้
พี่เกินมาแล้ว
10 10 10 10โอ้ยเออเยี่ยม โอ้ย10แน่โอ้ยไปเอ้ย สมกับที่รอสาย10สาย10ครับทุกคนสาย10ครับทุกคน <laughs> ไอ้โจโดดออก ยอดอะไซส์เท่าไหร่เนี่ย
น่าจะ8โล
8 โลได้
ครับประมาณ
แข็งครับทุกคน
ยูฮู
โอ้ยรอไว้ไอ้น้อง
ดูปากมันสิ
โอ้ยตรงรุ่นจริงเลยอะ
ไป
ลอกมันเบอร์5,500ต้องบอกเลยว่าตรงรุ่น
เหงื่อแตกเลยเหรอวะ
แตกนี่โอ้แม่งดึงเหินเลยอะแม่งแน่นอนอะ นะครับย้ายกองมาอีกกองนึงใกล้ๆกันเดี๋ยวมาดูกองนี้จะโดนอะไรไหมเดี๋ยวนี้ แต่ไปรีดเลือดอย่างดี โอ้โห สวยสวย กินลิตีโดนแล้วหมดหลอดไม่เอานะ
แจกกรรมจ้าบัดหัว
เอา ใช่ไหม ตรงเนี้ยใช่ไหม
นั่นไงใช่เลย
น่าใช่เลยใช่ไหมสะบัดหัวอย่างเงี้ยโอ้ยตายตายมึง
อันยืดเลยทีเดียว
มันเหินไปนู่นแล้วอ่ะงานเข้า
ไม่ใช่แล้ว
ช่อนแล้ว
เฮ้ยเหินเหิน
ช่อนแล้วไอ้หลังกระโดดแล้ว
เหิน
ถ้าเหินสละ
สายจะหมดตามนะสายจะหมดไปตามนะ
ถ้าโดดนั่นน่ะ กระโดดเลยล่ะ
โดดตามเบสโดดตาม สงสัยจะโดนเหล่าอะเหินอย่างงี้
เวลามันไม่
เพิ่งรู้ตัวว่าโดนเบ็ด
ใจซ่อนมากกว่า
0.6 ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย06มาเยอะเหี้ย
ชีวิต
แย่อันตรายจิกเหรอ
ช็อกที่6บอลเย่
ไม้จิ้มฟันไปแย่มันอีกแล้ว
อ่านไงเรียบร้อย
ไม้จิ้มฟันไปแย่มันอีกแล้ว
กูบอกแล้ว
เออ
จบบอกแล้วเอาไม้จิ้มฟันไปแย่มัน
เจอไม้ค้ำกล้วย ขุดใหญ่เปล่าขุดจังเลย
ระวังระวังพันกันตรงนี้
ระวังนะสายไปฝั่งนู้นนะ
สายมาฝั่งนี้
สายมาฝั่งนู้นไปสายไปฝั่งนู้น ไปสายไปฝั่งนู้นนะ
โอ้ยไปนู่นเลยเว้ย
ไปแล้วไปแล้ว
หน้ารอกไม่ต้องเก่ง
ช่อนเลี้ยวนี่
เหินแล้วเหินแล้วเหินแล้ว
เหมือนอีกแล้ว มันช่อนทะเลหรือเปล่าเนี่ยมันช่อนทะเลแห่งชาติเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
สายใครอยู่นู่นสายใครอยู่นู่นเส้นหนึ่ง
ไม่มี
ไปมาใช่แล้ว
สายพี่โจ
ช่วยเอาของอยู่ไหน
เฮ้ยไป
ช่อนสายใครสีเลือด
ไปช่วย พันกันเหรอ
สายใครไม่รู้เนี่ย
เอาแล้วของใครพันกัน
เอาสับก่อนก็ได้เอ้ยรอดมาแล้วรอดมาแล้ว
อะไรอ่ะ
ช่อนจ้า
เอามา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 เจ้าของมา ระวังอย่าให้มันเข้าไปจับนะ ถ้าเหินแล้วใช่เลย โอ้ยยกได้เนี่ยมันไม่
สับ
เดี๋ยวพันสายเอง
มันช่อนแห่งชาตินี่มา
ตัวมันเล็กเกิน วิ่งไม่มี
มันชนอย่างเช่น
จับหางเลยก็ได้แต่เฮ้ย
ร้อยรีดเลือด จับรีดเลือดเลย
ก็วันนี้ก็สนุกสนานแล้วครับ <laughs> โดนแล้วเอ้ยกูขิงกูไม่ได้นะ กูโดนเล็ก
ผมใหญ่กว่าขิงได้อยู่แล้ว
กูโดนเอ้ยโอ้ต้องตามวัยดิวัยเยอะแล้วตัวใหญ่ไม่ดีเหนื่อย
เอา <laughs> คนใช่ไหม
<laughs> ไปครับเดี๋ยวมาดู อันนี้ก็ รออยู่เกาะอันนี้ร้านอะไรวะ อันนี้ร้านเป็ดใช่ไหม
ร้านเปรี้ยวเลย
ตอนนี้เราอยู่ร้านเป็ดครับเป็นหมายที่2เอง
โอ้ยนู่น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 
โดนทุกหมาย แล้วน้าเอก็เก็บปลาจนได้ครับเดี๋ยวมาดูน้าเอ น้าเอบอกเชื้อช่อนก็ช่อนจริงครับน้าเอโดนแล้วครับ
ไม่ต้องเบรกไม่ต้องแรงก็ได้ผมเสียว
ท่านก็ปุด
โอ้ย
ซะแล้วเมื่อกี้
โอ้ยแน่นอน
นั่นใช่ไหมสายมันเล็กไปใช่ไหม โอ้
อันนี้ชุดใหญ่พี่เอก็ชุดใหญ่
เห็นเมื่อกี้เสียวเลย
บอกเชื้อช่อนนี่ตึงใช่เลยแม่งอยากก็ปลาบึก โดนนะครับ
แน่นอนไอ้สัตว์มึงเนี่ยอย่างเงี้ย
แน่นอน แน่นอน เขาไว้ใจได้จริงคนนี้ไม่ต้องเป็นห่วง
แน่นอนไอ้เหี้ย
โอ้โหตึงชิบหายของพี่เอใหญ่แน่
สลัดหรือเปล่าเข้าหินแล้วนะ
โอ้โหตึง แน่นอนจริงคนนี้
หนุ่มมาแล้ว
มาแล้ว เอาเดี๋ยวไต่มาแล้วไต่มาแล้ว
เต่าบูเต่าบู
โอ้เกี่ยวข้างมามันเลยตึง
โอ้โหนาย
ข้าง
ไม่ใหญ่
เฮ้ยระวัง
แก้ว
สุดยอดพี่เอ
โอ้
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเฮียตัวเลอร์ งามงามสละแหละสละแหละ วิ่งไล่มาเป็นกลุ่มเลย โอ้หวานหวานเนี่ย
หวานหวานครับคันมาหวาน
การมันหวานใช่ไหม
ยังไม่ตาย
หยุดวิ่งแล้ว ถ้าทางจะสละใช่ไหม
น่าจะสลัดชีพ ครับ
มันจะกัดพี่อยู่แล้ว ไฟลงไปก่อนเลยกัดไฟ
ขอเดียวนะ ขอเดียวนะ
อ๋อ โย
กลุ่มลงกับท่าน
อ๋อ
นกเป็นฝูงเลยเหรอ
ใช่ป่ะนี่เรามาถึงหมู่เกาะกาลาปากอสแล้วดู
โอ้
อันนี้เรา นกคนเต็มเลยอันนี้เรามาหมู่เกาะกาลาปากอสครับมหาสัตว์ประหลาด
ไม่เคยเยอะขนาด
ไม่เคยเยอะอย่างนี้มาก่อนนะเนี่ยนกอ่ะ เห็นป่ะโจเนาะ
โอ้โห
ดูดิโอ้โหเยอะมาก
เราอยู่เกาะลาบากอส
โอ้ดูโอ้มันบินเฉียดน้ำกันใหญ่เลย ไม่เคยเป็นมีอย่างนี้มาก่อนเลยเนี่ยนี่มันนางนวลอะไรโคตรใหญ่นางนวลดำเหรอ กดได้เลยเนาะ ถ้าจะใช่กระดกอย่างเงี้ย ตัวอะไรเนาะทุกคน
ตัวเลย
ตัวอะไรตัวอะไรนี่
เฮ้ยเฮ้ย
หุยเฮ้ย
โอ้โหเก๋า
หุยทุกคนดูกูสลากหรือเปล่า
เก๋าส้มใหญ่
จับปลาก็ อ๋อปลาเก๋าเหรอ
เก๋าส้มใหญ่
เจ๋งว้า
เย็ดโด
ว เย็ดโด ทุกคนดูโอ้ย สุดยอดครับผม
เย็ดโดไซส์นี้ หนึ่งคิว
กูโย่ ไปครับย้ายหมายไปเรื่อยๆวันนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วครับน้ำก็ตาย ก็มาหยกหาเหยื่อแล้วก็น่าจะลอยสายแล้ว ตกแบบลอยสายแป๊บหนึ่งครับตอนช่วงกินข้าวนะแล้วตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนหมาย ไปลุยกันต่อนะครับ เพื่อนสมาชิกก็เหนื่อยล้ากันพอสมควรแต่ว่าสนุกครับวันนี้ น้ำใสมากปัญหาคือน้ำใสเกินวันนี้ครับ
ซาลาเปามันชอบกินนะซาบิกิ
เหรอเอาอ่ะ
ซาบิกิจิ๊กกิ้ง
ซาบิกิจิ๊กกิ้ง ชักได้ทั้งวันเนี่ย ใช่ไหม้
โอ ยซิกุล
โอ้ยสีกุลโอ้ยติดตัวไม่น่าล่ะ
เต็มปาก
หาปลาหาปลา เฮ้ยเนี่ยนี่ครับ
เนื้อดี อร่อย
อร่อยโอ้โห เป็นไงไป
อร่อยมาก เนื้อนุ่ม
ไหนที่กินให้ทุกคนดูหน่อยมันคืออะไรไหนอธิบาย
มันคือเนื้ออินทรีปลอมนะครับ
เนื้อซีปลอมอ๋อปลาสาก
ภาษา
โดยการไล่เลือดให้เรียบร้อยมันก็จะอร่อยใช่ไหม
จิ้มแล้ว ใช่ครับ มันต้องรีดเลือดแล้วก็ เขาเรียกอะไรบ่มไว้
บ่มไว้
สักพักหนึ่ง
อ๋อ
การบ่มเหมือนมะม่วงไหม มันคล้ายๆกันไหมกับผมเหมือนบ่มมะม่วง
มันไม่ได้แจ็คแก๊ส
เอาถุงมัดไว้
นะ
เอาถุงมัดไว้
ถุงมัดไว้
ต้องใช้อะไรใช้ไซยาไนด์
ใช่ ไม่ใช่แอมร้อยสอง
ต้มจิ้มด้วย จิตใจทำด้วยอะไร
อะไรอ่ะ
อุ้ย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 
โดนอีกแล้วครับทุกคน
โจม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  โอ้ย
ไปกล้องวางนี้ที่ส่งให้โจหน่อย อุ๊ยไอ้เหี้ยหลุดเฉย หลุดเฉยสารเนียนๆตลอด มาเอาแล้ว
เหมือนไม่มีความมั่นใจว่าปลาหรือเปล่า
โอ้ตึงชิบหาย
ขึ้นแล้ว
ขุดแน่เลยแม่งกระชาก
เอามือ
สุดๆ
เอามือ เอออาจจะมาเอาม้วนเลยม้วน
โอ้ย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 มาไต่จับดีกว่า
เมื่อกี้มันออกแล้วนะ
เออ
โอ้สู้สู้สู้
โอ้ไม่แน่นแล้ว
ทีนี้ดึงปื๊ดออกเลยนะค่อยๆจูง อย่าดื้อออกมา แม่เข้ากอง
เมื่อกี้ออกมาแล้วนะ
เออดึงมืดเดียวแม่งออกเลย
ไปพี่
ว่าเขาแน่นอน
สายมัน ดึงกุศลาหรอกอยากรู้ว่า แม่งโคตรไวเลยอ่ะ
หมดสุดโคนเลย
แม่งโคตรไวเลยมันดึงอูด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 เลยอ่ะ
พันไม่เอาไม่อยู่เลย
เออใจอ่ะ แล้วไอ้ เย็ดมาแล้วมาแล้ว บาดมือไว้ไต่ เฮ้ยกับป๊อตเลยเหรอ สวยสวย สวยครับทุกคนโอ้ยโอ้โห
เย็นรถสายบาทหรือเปล่ามาแล้วนี่ไง
มาแล้วใช่โอ้ยเก๋าเก๋าเก๋า ดอกส้มดอกส้ม
นึ่งอีกแล้ว
ไหลไหลก่อนเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่ ลูกหมูน้อย
โอเค
ลูกหมูน้อยเลยอ่ะโอเค
ดอกแดงดอกแดง
โอ้โห โอ้ยดอกแดงระวังกับมือครับเอ้ยพี่เอยกนี้ก่อน
โอ้
โอ้โห
โหทำไมแตกกันอย่างนั้น
มันจะเกาะสายเอ้ยดีมันเกาะหมดอุ้ยสุดยอดครับเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆ นึกว่าดึงไม่ออกแล้ว
ไอ้เหยื่อเทพโจไปโจไม่ใช้อ่ะ
ลองน้ำ 20แล้ว
เหยื่อที่ให้โจเมื่อเช้าเลยเนี่ย
โอ้สายเสียง
ได้
เออสายเสียดีสายของดีจริงๆปาหัวเลย แล้วเบสเดิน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  เดินแล้ว
ไอ้เหี้ยหลุดไปแล้ว
อ้า เอาอีกแล้วเบสปล่อยปลา เตรียมตัวจะตามแล้วเมื่อกี้นี้
ผมจะเลี้ยวไปหัวขึ้นไปไง
เตรียมตัวจะตามครับเมื่อกี้นี้แล้ว ปลาหลุดไปแล้ววิ่งยาวๆเกือบหมดปูนเลย เกือบได้หมดหลอด เจ้าว่า เกือบไปแล้ว
เดียวแล้วเดียวแล้ว
เดี๋ยวนะครับตอนนี้ก็บ่ายๆเริ่มน้ำบ่ายได้เริ่มขึ้นแล้ว มันแล้วครับตอนนี้ เริ่มมีสัตว์ประหลาดเข้ามาซัดเรื่อยๆนะครับผมก็โดนไปเอาไม่ขึ้น เอาแล้ว
สัตว์ประหลาดเอามาเอาขึ้นมาให้ได้ เดี๋ยวผมโดดน้ำจับให้เลย
สะบัดหัวปลาอะไรวะ
แย่กำแล้วมั้ง
ป่าเนี่ยเหรอ
มีโฉมแชกำช่อนสะบัดหัว
ใช่เมื่อกี้นี้ต้องกระโดดสะบัดหัวยับเลย เอาจนปากฉีกอ่ะ
เอาแม่งให้ขึ้น
เอามา เอาให้ได้
อันนี้ไม่ขึ้นน่าจะโฉม
หยุดแล้วเนี่ย
หยุดแล้ว
สม
น้ำเย็นให้พี่ขึ้นหน่อย
เอาน้ำเย็นน้ำเย็นให้
เอาเลยเอาเลยไหน
โอ้โหขึ้นมาโดนสัตว์ประหลาดใช่ไหม
ผมว่ามีคลื่นแล้วแหละม้ามันเริ่มขุ่นหน่อย
ตัวเลยมีแต่วิ่งยาวๆตรงนั้น
สัตว์ประหลาด
ก็เอาไม้ซี่ไปงั้นไม้ซุงเนี่ยไปเหลืออะไร
บอกแล้วเอาไม้จิ้มฟันไม้สูง
แต่เมื่อเช้าเลยไม้แรกก็วิ่ง
ไปยาวเลย
นู่นน่ะเบสแม่งเฮียเอาเครื่องปีนใหญ่กูนู่นน่ะไอสัตว์ตั้งงัดแม่งให้หงายท้องขึ้นมาเลยนะไอ้เหี้ย
ไม่เอาคันนี้
ไม่หรอกเอา
ปีสองอ่ะ
คันนี้เนี่ย
ลอกตัวใหญ่ๆแล้ววินอ่ะ
โอ้นั่นใหญ่เกิน นั่นใหญ่เกิน
เอาลอกใหญ่ๆแล้ววินก็ยังได้คันเดิมอ่ะ ชี้คันลงน้ำวินแม่งเลย
เปียเฮียอะไรตัวนี้
เนี่ย
ขนาดฮะ
ฮะ
โอ้
เอ้ยมาแล้วที่
ย อ๋อไอสัตว์เอ้ยใส่หัว
คอมฝูงไอ้เปียอ๋อทางเบสเขาเลยนี่ว่า
งุกมิกงุกมิกไอเปียเฮ้ยหาง
ใช่ใช่ ใช่ใช่เอ้ยแจ๋วแจ๋วเอ้ยเอาถ่ายรูปไปด้วยถ่ายรูปไปด้วย
ดีเค โอ้ย
เอาเลยตีไปได้ตีปอกลูก
ครับครับครับเดี๋ยวแป๊บนึงทำใจงานแป๊บนึงอ๋อแก้ว
ตีได้
โจลงไปเลยโจมาอยู่ฝั่งนี้ สวยสวย สวยจริงเว้ย เนี่ยปลาใหญ่คู่อยู่กับพี่เนี่ย พี่แม่งดูดไม่ติดปั๊บแม่งดูดเองต่อเลย
เปียไม่ใหญ่
พร้อมกันเลยต้องไม่ติด นี่ไงหมุนมาแล้ว สวยสวย
เอา เบียร์
นั่นแน่
กินดำกินดำ
นั่นแน่ โอ้โหอ๋อมันติดแก้มมานี่เอง เนี่ยปลานี่ไม่ทอดหรอกโคตรอร่อยเลย เฮ้ย มาแล้ว นี่โอ้ เบสก็ขึ้นท้ายเรือครับ
สวยงาม
โดดสูงเดียวกัน แจ๋ว
โทษแค่นี้หน่อย
มาแล้วทุกคนครับ เข้าครับตอนนี้เราเข้าดง ไอเปียน้อยนะฮะ เราก็จิกกันอยู่ตั้งนานหลุดกันอยู่ตั้งนานต้องเพิ่มตะขอตัวที่ใส่ตูดเข้าไป นิ้วจะล็อกอยู่แล้วครับตอนนี้ ไซส์น่าจะดีครับเพราะเห็นเงาๆตั้งแต่
โอ้โห
ข้างในเลย
ไม่เล็กนะครับแม่เจ้า
รถ จับหางนะครับ
โฉมโฉมโฉม
เอ้าตกลงไปในโฉม
เอาจับเลยจับหางเลย จับหางจับหาง นี่ไอ้เนี่ย
โฉมเหรอ
วิ่งผ่านหลายตัวแล้ว
อันแน่อันแน่
โอ้โหเคยโฉมว่ะเบส
ชมเออ
ไอโฉมว่ะ
นี่เกือบจะหลุดแล้วเนี่ย
เย้ลูกวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน ไปวางเลยคันเองเจอไป
เกือบจะหลุดแล้ว
เองหนีไปเองหนีไปโดนจะขอตูดหลุดแล้วเนี่ยหลุดเลย
ปากเมื่อกี้
แจ๋วครับทุกคน
ได้ปลาวิ่งหลุด
ยกเลย
แค่จะไม่ได้จับตะปูนผมปรับเบ็ดเฉย
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วครับน้อง คันหมึกเนี่ยต้องคันหมึกมาตกปลาถึงแดก
ต้องทันหมดที่ โอ้ไปวิ่งมา
เปียมาแล้วเปีย
แจ๋วครับน้อง มาดึงหางขึ้นมาดึง
ไป
จับหางจับหาง จับหางเลย จับหางจับหางจับหางเออเต็มปากเต็มปากโอเค
เฮ้ย
มาแล้วเฮ้ยสุดยอดไอ้น้องวิ่งเลย พลาด เฮ้ยระวังโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหดูหน้าก็สะใจว่า
ลั่นโอ้ย้สะบัดหัวจะกำแล้วมั้ง
โอ ยโอ้ย
สะบัดหัวด้วย
โอ้ยสวยครับน้อง เอาอยู่ไหมตัวนี้เอาอยู่ไหม
อยู่
อยู่ใช่ไหม
หลุดแล้วเหรอ
ยังโอ้
เฮ้ยไอ้แซวอย่างนี้ใจเสียนะ
ย ดวงผมมาตอนบ่ายพี่
อันน่า
เดี๋ยวขึ้นฟ้าก่อนแล้วค่อยพูดอีกที
เออเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน ปลาแดกปลาแดกพูดอะไรก็ได้แต่ถ้ารอคือเอาขึ้นมาก่อน
แค่กินก็พอใจแล้วพี่
เฮ้ยฟองขึ้นเลย มุดขึ้น
ปลาช่อนเปล่า
โอ้
โสมเนี่ย โสมใส่ห้าพู ไป
ฮะ
สมใส่ห้า
ไม่ห้าเลยเหรอ
โอ้โห โอ้โหสะบัดหัวสะบัดหัว
โอ้เหนียวเลยใช่ไหม
สะบัดขุยสะบัดขุยโอ้โห
ชอบ30นะครับโอ้ชอบของพี่ใครของพี่เอเขา
เออช็อกเขาด
ชอบีเขาดี
จะหมดม้วนแล้วเนี่ย คลิปเนี้ย
ต้องสั่งมาใช้รุ่นเนี้ยบอกตรง ดีจริงขาวเก่าขาวเก่าเข้ารูยังไม่หลุดไม่ขาดเลย ไม่ใช่นี่ว่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ยืนเลยโจยืนเลย
เฮ้ยเฮ้ยกูสลัดโอ้ยช่อนเลย
ไอ้เฮียไอ้ช่อนไอ้สัตว์มึงเอาคันมือกันไอ้ช่อนไอ้จอโจไอ้ช่อนไอ้สัตว์ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้เต็มปาก
โอ้โหย โอ้ยเฮ้ยดีดีดี ดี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 เดี๋ยว
ได้
ไปได้เดี๋ยวได้ หอยโจก็ถือว่าโอเคนะเบรกมึงใช้ได้เนี่ย
ไม่ได้เลยนะ
เฮียคันหมึกมึงดึงไอ้ช่อนเลยเหรอ
ระวังเกี่ยวสายนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราขึ้นเราเย็น
ใหญ่ปะ
ใหญ่อะเบสใหญ่อะ โอ้ยก็
ก็ของ
กอกสอง
สอ ย เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนเบสเลยวะ เบสไปหมดหลอดเลย เฮ้ยโจใจเย็น
ไม่ใช่ผ่อนสายหอก
ทำไมเราโดนมันไปไม่ไปอย่างนี้มั่ง
เออ
ไม่เห็น
ยังไม่เหินด้วย
ก็ด้วยโฉมนะที่แรก
แถวนี้มันดงไอช่อนไง มีสามทางด้วยใช่ไหมโอ้โห
มีทำ
เน้นลึบนึบนึบนึบ
เข้าคอเลยกัน
เข้าคอไปแล้วเหยื่อ
เมื่อกี้เห็นไหมติดตรงไหน
เข้าคอเลย
เข้าคอไปแล้วดูดเข้าคอไปเลย
น้องขามาแล้วไปแล้ว
มันไม่รู้ตัว
ท้องท้องเอ้ย
โอ้ยไป บอกสามไป
ไป ที่ อะไร ตรงนี้โคตรสวย โคตรสวยเฮ้ยตัวเบ็ดตูดไม่ได้ติดด้วย เหี้ยแม่งคายออกมา
อ๋อเมื่อกี้มันอมเข้าไปในปากเลยนะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ็บเลย
เจ็บดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้ สุดยอดไปอ๋อ ใช้เร็วดิ
เรียกเกี่ยวไม่โดน
เดี๋ยวไอ้เนี่ย
เกี่ยวไม่เข้า
โอ้ ธงแทงตายเฉย
ก็ต้องแทงลง
ธงแทงตายโอ้โห
หมึกตอมอยู่ข้างล่างเปล่า
เบ็ดคาปากอยู่ไหมป่ะ
หมึกตอมอยู่ข้างล่างเปล่า
ตีหมึกกันนะ เดี๋ยว ให้ไปคุมกล้องดีกว่านะครับเดี๋ยวตัดก่อน ตัด
มันแล้ว อ่ะปูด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 
ของ
มันแล้ว
นั่นแหละโอ้ยสีโคตรจับเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเข้าหน้าเข้าหน้า
ไปไปไป ไอต่อ ว่าไงครับ
เฮ้ยหันไปโจกล้องเลย
อ่ะ เลิกเรียบร้อยแล้ว
หมึกเจ็ตสกี
ฝึกเจ็ต
ทางนี้แป๊บ
นี่เอาให้เต็มถังนี้นะ
เอาเบสโดนอีกแล้วนู่นเบสโดนอีกแล้ว
โอ้โดนแล้วนู่น หมึกน้ำเดือดโอ้โหปูดปูด
พี่เอไม่ตกเหรอ
นะ
เจอหลุมแล้ว
เก็บคันไปแล้ว
หมึกปูดปูดอ๋อ
อยู่ที่เดิมจริง แจ๋วน้องเอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหไม่เล่นปิวเลย
เสียเวลาพี่
ตัดก่อนกัน
มาแล้วมาแล้ว
เกียร์แค่เถียงด้วยไป
โอ้โห
โอ้ย
ไหน
นี่ได้เต็มให้
พุงปุดปูดยังพุงปุดปูดยัง
มาแล้ว
อ่ะปุดปูดมาแล้วปุดปูดมาแล้ว
หมึกชุมพรครับทุกคนครับไอ้มันติดคันนี่
อ๋อเถียงเถียงเถียง อ๋อเถียงเถียงเถียง อ๋อ
โอ้โห
เฮ้ย พุงปุดปูด
เย็นลูกขอให้อยู่กับพื้นไปเถอะเดี๋ยวตึงเอง <laughs> แก้วน้องแต่โอ้ โอ้
ตัวช่วยตกเลย
โอ
อยู่น้ำปะล่ะถ้าอยู่น้ำเดี๋ยวมัดให้
้
เดี๋ยวมัดตกอยู่เนี่ย
โอ้
มัดหัวสนจัน
หนัก หนักจังเว้ยทำไมมันหนักจังเว้ยแกนี่มึงหนักจังเว้ย
มีตัวจับไปเปล่าล่ะ ก็มีตัวจับมี
โอ้ยดูคลื่นดูคลื่น
โอ้โหปิกพือพือปิกพือพือ
มีกระพือมาอีกแล้วครับทุกคน
โอ้โหปิกพือพือตัวนี้ใหญ่ครับ
เอาต่อ
สวิงสวิงสวิง
เต็มดอกก็เต็มดอกไปยกได้สวยไหมไปพี่ว่าสวยป่ะ
โอ้โห ตัวนี้ เหรอ
ใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่แก้ว
โอ้โห
โอ้ ย
ตรงนี้นะ
แม่งยิงถึงเว้ย แจ๋วแจ๋วจริงครับทุกคนเดี๋ยวยกก่อนยกก่อน
มีบนตั้มไหม
ไม่พลาดไม่พลาดโอ้โหโยแม่งแต่ไปก่อนเงี้ย
น้องคนนั้นไม่ได้ตกแต่ว่ามีผลมาได้นะ
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
อุ้ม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 โอ้โห แจ๋วครับผม แจ๋วตัดได้แล้ว
สวยสวย
ไป มีโทรศัพท์
ให้ผลประกอบการ
โอ้โห โอ้โหนี่ชุดแรก
มองข้าง
ทิ้งเลย ไว้ทำไม ทิ้งแบบเมื่อกี้ผมอย่าทำให้ผมนุ่งกางเกง
<laughs> ครับ
เนี่ยไอ้
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวใกล้ได้ช้อนเนี่ยแปลว่าแม่มันวิ่งอยู่แถวนั้นเนี่ย หลายลำวันแล้ว
อ๋อได้ไซส์นี้แดงแม่มอยู่แถวนั้นใช่ไหมครับ โอ้
อันนี้ของ
โห โอ้โห จังหนับ
หอยไปตัวนี้เนี่ย ของ
ตัวนี้ ของผมของตัวนี้
ตัวนี้
เขามีสองแผล
แจ๋ว ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ได้แค่นี้เองวันนี้น้ำใสไปหน่อย แต่ก็ ถือว่าสนุกครับผม
โอ้ได้เก๋าใหญ่ด้วย
ใช่ครับ ไม่มากับไต่ท่อม
ก็ได้กิน ผมได้มาตัวเล็กกว่า ตรงนี้ไงดี
ต้องดูวินอีกทีนึง
จะมัวๆนะฮะเลนมันเปิดน้ำเค็ม กลับบ้านที่นอนแล้วครับวันนี้